ใครได้ขอเสื้อตัวนี้
ได้ครับ
เอาเนาะเอาก็ได้นะ
ครับ ครับ
ไปถึงตรงบนให้ได้นะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะขึ้นตังใด ป่ะเป็นกำลังใจให้กับสายลุย พร้อมคันแรกขึ้นมา ลมเคลียร์ บังลมมา เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
ก็ไปอยู่ได้เด้อ
รถอะไรก็ไปได้ เฮ้ยมือมาสูงแล้วป่ะเนอะ เรียบร้อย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 โอ้โห เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยนอนนอนนอน บอยเชียงของบอยเชียงของจะอีกสักรอบไหม อีกหนึ่งรอบใช่ไหม จัดให้ครับป้าไปใส่หมวกกันน็อก เรามาดูบอยเชียงของครับเดินทางมาจากเชียงราย บอกว่าขอ บอยบอกว่ามันจะซักเท่าใดเนินนี้ มากับบอย มันจะซักเท่าใดมั้งอ่ะ พอไล่จะมาไล่ได้พอดีๆ พอไล่ดีๆเรามาดูครับบอยเชียงของกับ Spark 135ไป เรามารับชมนะครับบอยเชียงของกับ Spark 135บอกไม่พอใจครับ ขออีกหนึ่งครั้งมา สตาร์ทเครื่อง สตาร์ทเครื่องเลย มาแล้วครับบอยเชียงของ Spark 135พร้อมมา ขึ้นมาแล้วครับ เรียบร้อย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  ที่สุดแล้ว แรงเหลือเกินใช่ไหมครับหน้ายกหน้าหงาย Spark 135แรงจนเอาไม่อยู่ <laughs> กูหมีละกาบเกือบกู <laughs> คือ ความจริงผมก็ไม่ได้จะพามาเส้นนี้หรอกครับแต่ผมถามเจ้าของว่าพี่จะเอาสักกำบ่ <laughs> กำเหนือไปบอกสักกำบ่ เออเป็นไง แล้วอยู่กับบอยเชียงของ <laughs> ป่าลงไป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  เป็นงึงงัก ดูความลื่นนะครับ โอ้โห ไปกับความมันครับ สันคมมีด โอ้โหวันนี้นะครับ เราจะมาสัมภาษณ์บอยเชียงของ บอยเชียงของมีอย่างจะระบายออกมาแบบกับอู้ครับ เดินไปเดินไปเดินไปมาวันนี้มาจี้กันเส้นทางที่คุณมาวันนี้มันเป็นยังไงคุณจี้เขาไปบอกเหรอ มาเป็นยังไงครับ
เดี๋ยวนี้ ถ้ามีโอกาสจะมาแก้ตัวอยู่ครับ
<laughs>
วันนี้ฝากไว้ก่อนครับ
ฝากไปก่อนเนาะ
ครับผม
ผมนะโอ้โหบอยเชียงของ ความลื่นระดับไหน
100นี่คือ80แล้ว
<laughs> วันนี้นะครับ วันนี้บอยเชียงของ ขี่รถซับโยกซับหงาย นี่แหละครับสีสันของเอนดูโร แล้ววันนี้เส้นทางที่ผมปา FC มาแอลนะครับเนาะเอามาชิมลางเล่นๆเนี่ย นะครับคือถ้ามันไปประเทศก็บ่เป็นหยังผมก็จะมีเส้นหนึ่งปาไป อันเนี้ยเปิ้นฮ้องว่าสันคมมีดเนินที่หนึ่ง ถ้าท่านขึ้นเนินนี่บ่ได้เนินตะไนบ่ต้องคิดว่าจะได้ไป สันคมมีดมีอยู่ทั้งหมด4เนินนะครับอันนี้แค่เนินรับน้อง รับน้องพอ
พอครับ
รับน้องจนต้องย้ายเส้น <laughs> โอเคเราจะไปอีกเส้นหนึ่งครับ ฝากไว้ก่อนเนาะบอยบอกว่า
ฝากไว้ก่อนครับ
ฝากไว้ก่อน โอ้โหสุดยอด มาแล้วครับผมสปาร์ค135บอยเชียงของ ขึ้นมาแล้ว โอ้ โห ขอต้อนรับบอยเชียงของ ทำการรับรถและรับเสื้อ สปาร์ค135ในสไตล์ของ TKD Enduro Thailand อย่างเป็นทางการ ตอนนี้บอยเชียงของ ได้ขึ้นมาทำการรับรถและรับเสื้อของท่านแล้วนะครับ ต่อไปจะเป็นพิธีการส่งมอบรถและส่งมอบเสื้อ ตอนนี้นะครับผมเจ้าของรถสปาร์ค135บอยเชียงของ เดินทางขึ้นมารับรถของตัวเองอย่างเป็นทางการ นะครับณโอกาสนี้ผมต้อมกระชายดำขอทำการมอบเสื้อ TKD นี่คือสไตล์ของเราจะได้เสื้อทั้งทีก็เอากล้องมา จะได้เสื้อทั้งที ไม่ธรรมดานะครับมันมี story ครับ เรามัด ตั้งแต่ด้านล่าง นี่คือเสื้อ TKD กว่าจะได้นะครับลำบากยากเข็นใช่ไหมครับผม ทำการส่งมอบเสื้อประจำตัวหนึ่งตัว และทำการมอบรถ สปาร์ค135ให้กับบอยเชียงของ คุณอยู่ในสังกัด TKD สุดยอดมากครับผมขอจับมือหน่อยคุณขี่สุดยอดมากรอดูคลิปครับเฮียบุ๊
อ้าวโอเค
ณเวลานี้นะครับผม เราจะทำการมอบเสื้อ ประจำตัว สำหรับบอยเชียงของพร้อมกับรถพี่บอยใส่เสื้อเลย ใส่เสื้อแล้วครับผม เนี่ยละแน่นอนครับคนจริง เสื้อนี่ไม่ได้ว่าได้ธรรมดานะครับต้องมาล้มด้วยกันก่อน รอ ขอต้อนรับเข้าสู่สังกัด TKD Enduro อย่างเป็นทางการขอบคุณมากครับ ครับ มาแล้วสปาง135บอยเชียงของ ไปเลยสุดๆเลย ไปสุดเนินเลยคือไปสุดเนินเลย Spark 135 TKD นะครับ เก็บบรรยากาศนะครับ ตอนนี้ บอยเชียงของ เดินทางขึ้นมาจุดชมวิว ดอยผากองนะครับ ลูกที่สอง ไงพี่ วิว สวยไหม โอ้โห มาจนได้เนาะ ถ้ามาได้ อีกหนึ่งลูกนะครับ ปุ้นครับผม ไกลๆพวกครับกำลังใส่กับบนลงลงหลังปุ้น ได้ยินเสียงก็ครับ อันนั้นคือรอยพระพุทธบาท พูดนะก็ส่งงานรถไปที่เรียบร้อยขี่ได้นะครับเนอะของผมนี่บัดนี้ดุมแตกไปแล้ว <laughs> หยอกแกไปหน่อย <laughs> ดุมแตกไปแล้วอ่ะโอเค ประมาณนี้นะครับ เก็บบรรยากาศไว้นะครับเนอะสำหรับ Spark 135นะครับ รถสั่งสร้างนะครับ ขี่จริง ลุยงานได้จริง ๆ ครับ นี่นะครับ คุ้มนะ เสียงพี่คงบอกรถพี่เสียงรถเอฟเนี่ยตัวก้มผมอะ บ่มมาบ่มอะ หนึ่งคันครับสวยงาม ของผมครับครั้งหนึ่ง ได้มาขี่รถกับต้อมกระชายดำ นะครับ แล้วก็มาเสพ บรรยากาศ บนยอดดอยครับ นะครับบรรยากาศ ที่เงินซื้อไม่ได้ ท่านจะต้องขี่ขึ้นมาดูด้วยตา วันนี้ FC ผมก็ขึ้นมาถึงแล้วนะครับ แล้วก็ได้เห็นแล้ว สุดอะ